สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านด้วยครับพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมพาพี่พาน้องมาเยี่ยมชมที่นาวาฟาร์มอีกหนึ่ง EP ครับพี่น้องนะครับผมหลังจากที่มาเมื่อหลายเดือนก่อนครับพี่น้องมื้อนี้เพิ่นก็มีทั้งงัวทั้งควายให้พี่น้องได้รับชมคือเก่าล่ะครับพี่น้องมื้อนี้เป็นชุดใหม่นะครับให้พี่ให้น้องเฮาผู้อยากจะได้ควายแม่ลูกไปเลี้ยงมื้อนี้มี2คู่นะครับพี่น้องหรือสำหรับผู้อยากจะได้งัวงามๆไปเลี้ยงครับพี่น้องมื้อนี้พันธุกรรมดีเป็นลูกผสมงัวเอฟด้วยครับพี่น้องมื้อนี้แม่สาวมีแต่ตัวใหญ่ๆงามๆเดี๋ยวไปรับชมเราก็ไปพูดคุยกับเจ้าของฟาร์มเพิ่นจักหน่อยนะครับผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
แนะนำตัวจักหน่อยนะครับ
อันนาวาฟาร์มครับ
น้องอันนะครับผมนาวาฟาร์มฟาร์มอยู่บ้านไหนก็ครับ
ครับผม มันโน่นสว่าง
บ้านโนนสว่างตำบล
ตำบลหลักเมืองครับ
หลักเมืองอำเภอกำมะลาไสย
กำมะลาไสยครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
จังหวัด กาฬสินธุ์เด้อครับพี่น้องเบอร์โทรฟาร์มเบอร์ใดก็ครับ
ครับผม 098
098
2583
2583
688
688 อีกเบอร์หนึงเหรอครับ
098
098
858
858
2546 ครับ
2546เด้อครับพี่น้องนาวาฟาร์ม add ไลน์เบอร์นี้เลยนะครับเนาะ
เบอร์ ครับผมทั้งสองเบอร์เลยครับ
ทั้งสองเบอร์ add ไลน์มาได้ครับพี่น้องนะครับหรือทักทายมาทาง Facebook นะครับผมของฟาร์ม
Facebook กับอันนาวาฟาร์มครับ
อันนาวาฟาร์มนะครับภาษาไทยด้วยนะครับพี่น้องนะครับทักเฟซเพิ่นมาได้เดี๋ยวมาเบิ่งแม่ลูกคู่ที่แรกนะครับผมเป็นลูกตัวที่ไหนครับอยู่น้ำแม่นี่
ภาษาไทย ลูกตัวที่สามในท้องครับ
ตัวที่3ในท้องนะครับลูกเป็นลูกสาวนะครับลูกสาวพ่อใดครับนี่คมตัวหรือหลอด
ครับผม ลูกสาวพ่อหลอดครับ พยัคฆ์อีสานครับ
เป็นลูกสาวพยัคฆ์อีสานครับพี่น้องประมาณจักเดือนแล้วครับลูกสาวเพิ่น
ลูกสาว4 เดือนกว่าครับ
สาว4 เดือนกว่าเด้อครับพี่น้องอันนี้ลูกของพยัคฆ์อีสานนะครับผมสายใบยกเด้อครับพี่น้องนะครับอันลูกสาวเพิ่นนะครับใบหลอดครบนะครับตัวลูกสาวตัวแม่เดี๋ยวบัดนี้ทับไป
แม่ท้องเบิ่มพันล้านได้2 เดือนกว่าครับ
ผสมวันที่4พ่อข้อ6 5นะครับเอาเสียเบิ่มพันล้านเด้อครับพี่น้องเอาตัวนี้ใบหลอดมีครบซื้อ2ได้3ประกันทองได้ไปแม่เพิ่นนี่
ประกันแล้วครับ ตรวจอัลตราซาวด์แล้วเรียบร้อยครับ
ตรวจอัลตราซาวด์เรียบร้อยแม่สูงอยู่100เท่าไหร่ครับ
137 38ครับ
137ถึง138เด้อพี่น้องนะครับคู่นี้ซื้อ2ได้3 ลูกสาวนะครับ
ประกัน ต่ำกะ136ครับ
เอานะครับผมแม่ท้องกับเบิ่มพันล้านนะครับซื้อ2ได้3อันนี้ลูกเพิ่นนะครับ
ลูก 4 เดือนกว่าครับ
ลูก4 เดือนกว่าๆครับพี่น้องหลายเป็นไดครับไปที่นี่คู่นี่ขั้นพี่น้องมักน้ำน้องอัน
เปิดไว้12 หาครับ
120,000กับอีก5,000นะครับ
ครับผม
แม่สดลูกสวยติดท้องเรียบร้อยครับเบิ้งลูกสาวเพิ่นนะครับขวัญจับดีครับพี่น้องแม่กับประกันทองตรวจให้เรียบร้อยเบิ่มพันล้าน
ตรวจ อัลตราซาวด์เรียบร้อยครับ
นะครับ เอาลูกสาวพ่ออะไรก็ครับ
พยัคฆ์อีสานครับ
พยัคฆ์อีสานเลยครับพี่น้อง 105,000นะครับ125,000ด้วยครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวเบิ้งคู่ที่2ครับพี่น้องบัดนี้นะครับคู่ที่ 2นี่ก็เป็นแม่ลูกครับพี่น้องแม่อ้างหนาดีนะครับคู่นี้ครับลูกตัวที่ใดครับอยู่ในแม่คู่ที่2นี่
25,000ครับ ลองไว้ ลูกตัวที่สามจะไปนี่ครับ
ลูกตัวที่3จะไปนะครับผมลูกตัวที่3จะไปนี่นะครับ เอาลูกเด็กจักเดือนเหรอครับน้องอันลูกเพิ่น
ลูกได้10 เดือนครับลูกเขาดินได้10 เดือนครับ
ลูก 10 เดือนนะครับลูกพ่อใดครับ
ลูกเขาดินครับ
พญาเขาดินนะครับพี่น้องนะครับพญาเขาดินนะครับ พญาเขาดิน ตัวนี้อายุอยู่ประมาณ เกิดเดือนกันยา64นะครับกับประมาณ8เดือนนะครับเนาะ ประมาณ8เดือนนะครับลูกสาวเพิ่นแม่สูงอยู่ร้อยเท่าไรครับ
แม่สูง139 40ครับ
139ถึง140ทับอีกไปครับแม่
แม่ผสมเก้าเจริญไว้ครับรอบพันรอบครับ
ทับเก่าเจริญล่อพานรอบด้วยครับพี่น้องเก่าเจริญนะครับของ Big Eye Farm ควายไทยผสมวันที่18 นะครับผมกรกฎาคม65ล่อพานรอบครับพี่น้องแม่นี่หนาลึกประกันส่วนสูงให้ร้อยเท่าไรครับ
เดี๋ยวจะ 138ครับ
138ได้พี่น้องเพิ่นประกันส่วนสูงให้สำหรับคู่แม่ลูกคู่นี่เปิดไลฟ์ไปได้ครับน้องอันคู่นี่
คู่นี้เปิดไว้14 หาครับ
140,000กับอีก
5,000
5,000นะครับตัวนี้แม่กระทับเก่าเจริญหน่อยเด้อครับพี่น้องแม่ทับเก่าเจริญเรียบร้อย
ยกได้แยกได้ครับ
อาจจะยกจะแยกก็ได้เนาะ
ครับผม
เอาขันว่าราคาแยกได้บัดนี้
ราคาแยกแม่เปิดไว้101,000ครับ
แม่101,000เด้อครับพี่น้องลูกเท่าไหร่ก็ครับ
ครับผม ลูกเปิดไว้47ครับ
ลูกเปิดไว้40,000กับอีก7,000นะครับลูกสาวพญาเขาดินนะครับเจ้าเขาดินนะครับเป็น พ่อพันธุ์ทางหนองบัวลำพูนะครับ เจ้าเขาดินนะครับแต่ตอนนี้น่าจะย้ายค่ายแล้วครับพี่น้องเจ้าเขาดินน่าจะย้ายค่ายแล้ว
ลูกก็อ้างเง่าดีครับ
นะครับ เอายกก็ได้แยกก็ได้เด้อครับพี่น้องสำหรับควายของน้องอันนาวาฟาร์มนะครับเบอร์โทรที่อยู่ผมขึ้นให้เรียบร้อยนะครับยกคู่กับ
งานครับ นี่เขาจะสนเข้าไหม
นะก็ได้นะครับผมมักแยก แม่แยกลูกเพิ่นก็แยกให้นะครับ ลูกสาวเจ้าเขาดินล่ำยาวดีครับพี่น้อง
เง่าครับอ่างดีสูงร้อย
นะครับเอาบอกราคาแยกอีกรอบนึงนะครับผมลูกสาวเท่าไหร่ก็ครับ
ลูกสาว47ครับ
ลูกสาว47แม่เด้ครับ
แม่11ครับ
แม่110,000ครับพี่น้อง
ครับผม
เอานะครับเดี๋ยวไปเบิ้ง
ถ้าราคายกกะ14 หาครับ
เอานะครับผม เอายกคู่สำหรับผู้สนใจ14หาด้วยครับพี่น้องนะครับ เอายกคู่ก็ได้นะครับผม ผู้มักกะมาเบิ้งตัวจริงมาบ่ยากครับพี่น้องนะครับผมกะยุเลี้ยวเข้ามาจากถนนใหญ่อยู่ประมาณกิโลกว่าๆนะครับฟาร์มของน้องอันนะครับนาวาฟาร์ม
จ้า
นะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ้งงัวครับที่นี่นะครับควายผ่านไป2คู่นะครับอันนี้ขามมาเบิ้งทางงัวมีแม่สาวอยู่ทั้งเบิด3แม่ครับพี่น้องนะครับ3แม่เลยนะครับตัวงามๆเดี๋ยวพันธุกรรมของเพิ่นนะครับลูกพ่อใดนะครับเดี๋ยวเพิ่นให้เพิ่นเอาเอกสารแล้วก็ใบเอฟมาให้เบิ้งครับพี่น้อง
ไป
ครับผมควายผ่านไป2คู่นะครับสำหรับ FC ลูกข้าวเหนียวผู้อยากได้งัวนะครับมื้อนี้ พามาหอดขอหอดฟาร์มเพิ่นแล้วเพิ่นก็สิเปิดราคางัวลูกผสมนะครับจด F เรียบร้อยเลยครับพี่น้องนะครับผมเป็น F1 นะครับแม่ที่แรกชื่อว่าน้องหยังครับ
อันนี้สัญญาครับ
น้องสัญญานะครับผมอกใหญ่ไหล่กว้างนะครับผมตะหนอกต่างตรงนะครับชีดลางกระชับดี คอขาดำนะครับไถ่มะนาวตัดงามๆครับพี่น้องนะครับลูกสาวพอได้แล้วครับนี่
ลูกสาว KF31 ครับ
ลูกสาว KF31 เด้อครับพี่น้องตัวนี้ส่งจด
อายุ 14 เดือนครับ
F ไปครับ
ล่อใบครับส่งไปแล้วครับ
ส่งจดกับสมาคมเรียบร้อยเด้อพี่น้องจดสตาร์ที่
ครับผม
F1 ลูกสาว KF31 จักเดือนแล้วครับอายุเพิ่น
อายุ14เดือนครับ
14 เดือนครับพี่น้องนะครับอายุ 14 เดือนนะครับผลงานเจ้ากัมโบ KF31 นะครับ หลายไปไหนครับน้องเปิดไว้แม่นี่
ตัวนี้เปิดไว้14,500ครับ
140,000กับอีก 5,000 ครับพี่น้องนะครับ140,000กับอีก 5,000 ลูกสาว KF31 นะครับ เอาส่วนสูงอยู่ร้อยเท่าไรครับผม
ส่วนสูง138ครับ
138 แบรนด์เพิ่นนี่ครับพี่น้อง NV พัดเบอร์ 11 F1 นะครับ ประกันส่วนสูงนะครับบ่มีตำหนิจักมองครับพี่น้องตัวนี้
130 ประกันตำนี้ครับ
เดี๋ยวใบ F ก็มาแล้วนะครับผมโอ้เห็ดเขางามนะครับพี่น้อง เห็ดเขางามนะครับช่วง นะครับองศาขาหนาก็ดีนะครับตัวนี้ใหญ่หนาลึกนะครับ ราคาอีกรอบหนึงนะครับแม่นี่เปิดไว้
145,000ครับ
140,000กับอีก 5,000 บาทครับพี่น้องนะครับ
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้ราคานี่เป็นราคาห้องนะพี่น้องยังต่อรองได้รถรับส่งเพิ่นก็มีให้ส่งฮอดหน้าคอก ไกลๆทักถามเพิ่นมาได้เลยนะครับน้องอ่านว่ามีรถส่งให้แน่นอนนะครับราคาก็อยู่ที่การต่อรองไผพันไปพันมามาเบิ่งตัวจริงก็ได้หรือบ่ได้มาก็
ครับผม
add ไลน์เพิ่นมาเบอร์โทรขึ้นให้ครับพี่น้องให้เพิ่นเปิดกล้องเบิ่งอีกรอบนึงก็ได้เพื่อการตัดสินใจนะครับสงสัยจุดใดนะครับผมยังเบิ่งบ่ทันได้ชัดนะครับก็ทักเพิ่นมาได้เดี๋ยวเบิ่งตัวที่2ครับพี่น้องมานี่นะครับ ตัวที่2นี่ก็ F1 คือกันเนาะ
แม่นครับ
ตัวที่2กับ F1 คือกันครับพี่น้องนะครับ ก็ที่เด็ดสำหรับ มักหนาลึกอีกแม่หนึงนะครับ ใหญ่หนาลึกตัวนี้ก็ โอ้เด็ดด้วยกันครับพี่น้องนะครับ เอาไปสงสัยสิได้ไป เอาเตารีดรีดไว้ครับพี่น้องเบิ้งยับย่นนะครับหนาลึก F1 เบอร์ 18ได้ครับพี่น้องตัวนี้ตัวที่2ซื้อว่าน้องยังก็ครับ
ตัวที่สอง น้องมีตังครับ
น้องมีตังนะครับเอา เดี๋ยวเป็นเอามาเบิ้งโอ้มื้อนี้ พายุน่าจะเข้าพี่น้องฮอนเอาแห้งมื้ออื่นผมบาฝนนำแท้ๆนะครับ มื้อนี้ทายง่วงว่าแดดนี่สุดเท่านั้นครับพี่น้องมื้อนี้แดดดีนะครับผม ครับพี่น้องยืนงามนะครับน้องมีตังลูกสาวพ่อใดครับ
ลูกสาว CY096 ครับ
ลูกสาว CY 096 ตอนนี้อายุได้จักเดือนแล้วครับ
อายุ11เดือนครับ
11 เดือนส่งจดไปครับ
ส่งไปแล้วครับล่อใบครับ
ส่งจดไปแล้วด้วยครับพี่น้องรอใบ F นะครับส่งกลับมานะครับกับประมาณ นะครับเดือนถึง2 เดือนครับพี่น้องตอนนี้เพิ่นส่งไปแล้วจะใกล้กลับมาแล้วเนาะ
ครับผม
นะครับผู้ได้ไปก็จะได้เป็นใบ F ด้วยครับพี่น้องนะครับจด F ให้เรียบร้อย ตัวนี้ผลงานเจ้า CY 096นะครับ หนาลึกนะครับกล้ามเนื้อมัดกล้ามเนื้อชัดเจนนะครับ
ที่ดีครับ
ชีดลางกะงามหลายไปไหนล่ะพี่น้องมักน้ำอยากได้งัวเอฟไปเลี้ยงนี่
ตัวนี้เปิดไว้16,500ครับ
165,000ด้วยครับพี่น้องงัวอายุ11เดือนส่วนสูงขึ้นไปฮอดร้อยเท่าไหร่ครับ
137ครับ
137ด้วยครับพี่น้องประกันบ่มีตำหนิจักมองนะครับ แม่นี่บ่แดงแต่แขวพี่น้องนะครับเรื่องสีไว้ใจได้เรื่องมัดกล้ามเนื้อก็เด่นชัดดีนะครับผม พันธุกรรมนะครับเด่นชัดดีนะครับให้เบิ้ง นะครับชัดเจนเลยนะครับกระบาลกว้าง นะครับช่วงไหล่ก็ใหญ่นะครับผม
ดูแข้งขาไงครับ
ไทยกระดูกแข้งขาใหญ่นะครับองศาขาหลังยืนก็ดีครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวให้เบิ้งทางไทยอีกรอบนึงนะครับ เงาหางใหญ่นะครับจับลึก ผัวหางกับเง่านะครับตัวนี้100,000เท่าไหร่ก็ครับ
165,000ครับ
160,000กับอีก5,000ครับพี่น้องลูก CY 096ต่อรองได้
ต่อรองได้ครับ
นะครับเดี๋ยวเบิ้งตัวสุดท้ายนะครับผมน่าจะเป็นน้องน้อยสุดในฟาร์มนะครับมื้อนี้ นะครับน้องน้อยสุดในฟาร์มนะครับสาวน้อยอายุจักเดือนแล้วครับ
ตัวนี้9 เดือนครับ
9 เดือนนะครับตัวนี้9 เดือน
ถ้าตัวนี้ยังไม่ทันเปิดครับ
ตัวนี้พันเปิดสีโชว์ซื้อเนาะ
โชว์สิครับ
ตัวนี้ F2 นะเพิ่นสีโชว์ให้เบิ้งนะครับผม เดี๋ยวมาเบิ้งพันธุกรรมเพิ่นจังหน่อยนะครับว่าใหญ่หนาลึกเบิ้งพี่น้อง หลังแตกอาญาพี่น้องเบิ้งหลังนะครับ โอ้ยครับพี่น้องน้ำหงว่าไหลไปเลย <laughs> นะครับตัวนี้เป็นF2 เด้อพี่น้องตัวนี้เป็น F2 สาวน้อยF2 สาวน้อย F2 นะครับ เลข2ขาหน้าครับพี่น้องสังเกตง่ายๆนะครับมีเลข2อยู่ขาหน้าเบอร์009นะครับผมลูกสาวของ CC 137/7นะครับผมนะครับ
พอน้ำเข่าครับ
เป็นพอนอกน้ำเขาเนาะครับเนาะ นะครับซื้อพอเป็นซื้อวางได้ก่อนครับ
เลปเตอร์ครับ
เจ้าแรปเตอร์นะครับเอาดึงมาทางพี่นะครับผมตัวนี้เป็นลูกของเจ้าแรปเตอร์ด้วยครับพี่น้องนะครับผมลูกของแรปเตอร์อายุตอนนี้เดี๋ยวจักเดือนแล้วครับ
จะเข้า9 เดือนครับ8 เดือน
จะเข้า 9 เดือนแล้วครับพี่น้องนะครับลูกแรปเตอร์
8 เดือนเข้าจะเข้า9 เดือนเพราะถ้าเต็มครับ
พี่น้อง นะครับ เรื่องมัดกล้ามเนื้อนะครับความใหญ่นะครับงัวจะเข้า9 เดือนแล้วนะครับเอายังไงได้อีกครับพี่น้องเพราะว่าโค้งสร้างนะครับมัดกล้ามเนื้อมาดีนะครับ ถ่ายใหญ่ไล่กว้างนะครับผมเดี๋ยวให้เบิ้งทางถ่ายเพิ่น นะครับ
เนี่ยหนังมากแล้ว
ตัวนี้เพิ่นก็จะรอให้เต็มสาวจังหน่อยสำหรับผู้สนใจก็อยากจะมาชมกับผ่านไปผ่านมาก็มาเบิ่งเอาได้ด้วยครับพี่น้องนะครับ ตัวนี้เป็น F2 นะครับบ่ได้เปิดนะครับตัวนี้น้องหยังก็ครับซื้อเพิ่น
น้องชาบูครับ
น้องชาบูนะครับผม
เอา
สำหรับผู้ ผ่านไปผ่านมานะครับเชิญชวนมาเยี่ยมที่นาวาฟาร์ม
ง่วง
มีทั้งควายแม่ลูกงามๆนะครับผมหรืองัวสาวนะครับพัฒนาสายเลือดพัฒนาพันธุกรรมลูกผสม F1 F2 นะครับมาเยี่ยมมาชมได้ครับของน้องอันเพิ่นนะครับสนใจก็มาเบิ่งตัวจริงได้บ้านได้ก็ครับ
มันโน่นสว่างครับ
บ้านโนนสว่าง
ตำบลหลักเมือง
ตำบลหลักเมือง
อำเภอกมลาไสยครับ
อำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ด้วยครับพี่น้องโทรมาเบอร์ได้ก็ครับผม
กาฬสินธุ์ 098
098
2583
2583
688ครับ
688นะครับผมดึงหมุนเบิ้งให้หน่อยนะครับผมอีกเบอร์หนึ่งแหละครับ
098 858 2546ครับ
สนใจก็ทักมาทางไลน์นะครับหรือทาง Facebook ของเพิ่นก็ชื่อว่าอันนาวาฟาร์มนะครับเนาะ
แม่นครับภาษาไทยครับ
นะครับ นะครับ แอดเป็นเพื่อนเขามาได้ครับพี่น้องวันนี้ก็ มาเยี่ยมมาชมนะครับเป็นอีกหนึ่ง EP นะครับพามาเบิงของดีคุณภาพ จากนาวาฟาร์มครับพี่น้องยังได้กับฝากเป็นกำลังใจอยากได้เพิ่นไปเลี้ยงก็ทักทายเพิ่นมาได้นะครับผมหรือผู้เบิ่งแล้วมักง่วงงามมักควายพันธุกรรมดีๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เฮาทีมงานลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานนะครับผมมีโอกาสก็มาหาเลาะเบิงพาพี่พาน้องมาเบิงฮอดนาคอกเป็นสื่อกลางให้พี่ให้น้องเฮากำลังใจเลยกันหน่อยกับ FC ผู้ติดตามกับฝากกดไลค์กดแชร์มักของดีน้ำเพิ่นกับมาเยี่ยมมาชมเอางัวทุกโตนะครับผมรับประกันคุณภาพถึงนาคอกนะครับผมแล้วก็เรื่องตำหนิเพิ่นก็รับประกันให้ทุกโตนะครับเนาะ
แม่นครับ
ของบ่ดีมีตำหนิบ่เอาเข้าคอกเพิ่นว่านะครับมาอยู่ที่นาวาฟาร์มนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณน้องอันหลายๆครับผมจากลาไปตำหนิครับผม
ประกันตำหนิครับ แม่นครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาลูกไหม
จัดยกให้ผมถ่ายคลิปนะอันยืนหันละโอเค ผมถ่ายภาพนิ่งจังหน่อยนะ มองกล่องมาข้างในครับผม1 2 3